สวัสดีค่ะลูกเพจ น้องกันยามาแล้วนะคะ แต่ว่าน้องอยู่คันหลังเนอะจะเป็นรถเคลื่อนย้ายสัตว์ป่านะคะ อันนี้จะเป็นรถของพี่ๆนะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ก็นำโดยสถานีวิจัยสัตว์ป่าภูหลวงค่ะ
คนยังไม่เข้าป่ะ
คนเข้ามายัง
ยังเดี๋ยวดูให้
หรือมันไม่มี มันไม่มีคนเข้ามาดูอะตอนนี้น้องกันยามาถึงแล้ว เช็คสัญญาณให้หน่อย มันไม่ไม่มีคนเข้ามาดูเลยอะ
ผมว่าไม่ไม่พอ
สัญญาณมีไหมอะตอนนี้ ไม่เห็นคนเข้ามาดู
ใช่ เหมือนคนยิ่งเยอะเน็ตยิ่งดึงกันนะเจ๊
ใช่ใช่
ตายแล้วเน็ตหลุด
มาแล้ว
ใช่ได้อยู่เจ๊
มาแล้ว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 โอเคมาแล้วมาแล้ว
ครับคุณผู้ชมครับ
สัญญาณจะหายหน่อยนะคะ สัญญาณจะหายหน่อยนะคะ
นี่ก็
ลูกเพจอ่ะตอนนี้น้องกันยานะคะ มาถึงปางช้างนะคะ ที่ ภัทรฟาร์มแล้วนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยน้องเดินทางมาตั้งแต่ สี่โมงครึ่งของเมื่อวานจนถึงวันนี้โบนับจำนวนชั่วโมงซิว่ากี่ชั่วโมง
ใช่ครับ ก็ประมาณสักสิบสี่สิบห้าชั่วโมงได้
เดี๋ยวนะสี่โมงครึ่ง
ประมาณนั้น ห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่ง โอ้เกินครับน่าจะ ตอนนี้เที่ยงใช่ไหมสี่โมงครึ่งใช่เกือบยี่สิบชั่วโมงครับก็คือเกือบหนึ่งวันเต็ม
เกือบยี่สิบชั่วโมง เกือบยี่สิบชั่วโมงนะคะ เกือบหนึ่งวันเต็มๆที่
ๆน้องอยู่บนนู้น
น้องเนี่ยอยู่บนรถนะคะ อยู่บนรถคันนี้นะคะ ตอนนี้น้องมาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยว
สัญญาณดีเจ้
อ่าสัญญาณดีนะคะ แล้วเดี๋ยวพอน้องลงมาจากรถแล้วอ่ะ ก็คือจะพาน้องเข้าไปด้านในนะคะซึ่งเป็นคอกที่ทางฟาร์มเนี่ยที่ปางช้างเนี่ยได้มีการจัดเตรียมเอาไว้ให้
ใช่ครับ จัดไว้ให้
ซึ่งเราได้เข้าไปดูแล้วนะคะ ก็
ใช่ครับ
กว้างขวางนะคะ ก็จะเป็นคอกสี่เหลี่ยมเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีพื้นที่ให้กับน้องช้างกันยาค่ะสำหรับแม่รับนะคะที่เตรียมพร้อมนะคะสำหรับของของปางช้างเนี่ยทาง พี่พัฒนะคะ เมื่อเช้าเราได้มีโอกาสคุยกับพี่พัฒค่ะ พี่พัฒก็บอกว่าได้จัดเอาไว้สองชุดนะคะว่าจะเป็นก็จะมีทาง แม่แม่บัวตองนะแม่บัวตองนะคะแล้วก็แม่วันดี
อ่า ใช่ครับใช่ แล้วก็แม่วันดี
ซึ่งทีนี้แต่ความเป็นไปได้อะก็อาจจะเป็นแม่วันดี
อืม แม่วันดีใช่ครับ
ด้วยความที่แม่วันดีเนี่ยเขาเพิ่งเพิ่งตกลูกนะคะเขาเพิ่งตกลูกแล้ว
คอลลูกอืม อายุเฉลี่ยของลูกเขาเนี่ย
ทีนี้อายุเฉลี่ยเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันกับน้องลูกช้างกันยานะคะ
อืม ใช่ ใช่
เพราะว่าด้วยความที่พอเขาเพิ่งตกลูกเนี่ยเราอายุลูกเขาใกล้เคียงกันเนี่ยตรงนี้เรื่องน้ำนมสำคัญมากๆคือพี่พัฒน์เนี่ยเขาให้ข้อมูลว่า อ่ะกันยาจะลงมาแล้วนะ คือพี่พัฒน์เนี่ยค่ะเขาได้มีการให้ให้ข้อมูลนะคะ ว่าน้ำนมเนี่ยก็ที่จะให้น้องเนี่ยควรจะเป็นน้ำนมจากแม่ที่เพิ่งตกลูกในลักษณะที่แบบเดือนใกล้เคียงกันนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะเขาได้รับโปรตีนอย่างเต็มที่ใช่
คุณค่าสารอาหารใกล้เคียงกับวัยของเขา
ถูกต้อง เพราะว่าถ้าหากว่าวัยมันไม่ใกล้เคียงกันน่ะ
อืม
มันก็อาจจะมีความเขาเรียกว่าสารอาหารมันก็อาจจะแบบแตกต่างแปลกแยกกันไป
ใช่
คือมันไม่เหมาะกับเดือนแล้วก็วัยของเขานะคะ
ใช่ คือลูกช้างที่อายุใกล้เคียงกันเนี่ยครับแล้วก็แม่ของพ่อแม่ของแม่ช้างเนี่ยจะมีสารอาหารพวกโปรตีนเนี่ยแตกต่างกับช้างที่อายุมากกว่าซึ่ง กรณีของแม่วันดีที่เพิ่งคลอดลูกมาเนี่ยทางคุณพาเจ้าของฟาร์มบอกว่ามี วัยลูกของแม่วันดีวัยใกล้เคียงกับน้อง กันยาทำให้น้ำนมเนี่ยน่าจะสามารถเข้าแล้วก็โอเคกว่า เอ่อตัวอื่น
ใช่ใช่แล้วทีนี้พอน้องเขามาถึงเนี่ยเขาก็จะถูกกักไว้ก่อนนะคือยังยังไม่ให้เจอกับแม่รับนะคะยังไม่ให้เจอกันใช่ต้องกักเอาไว้ก่อนเพื่อกันโรคแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมด้วยทีนี้ลูกเพจอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วเราจะให้นมยังไงอ่าวิธีการให้นมนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะก็คือจะเป็นรีดนมนะคะไปรีดนมจากแม่รับพอรีดนมเสร็จแล้วเนี่ยพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยผู้ดูแลเนี่ยเขาก็จะเอานมเนี่ยมาวางมาวางไว้ที่จุด
อืม ใช่กันโรค
drop ก็คือจุดรับนมนะคะ
ครับ
แล้วพี่ๆที่เขาเป็นพี่เลี้ยงของอดูแลน้องกันยาเนี่ยเขาก็จะมาหยิบนมนะคะที่อยู่ในถุง
อืม
drop เนี่ยเอาไปให้น้องนั่นเองค่ะซึ่งจะทำแบบนี้ประมาณ
ใช่
หนึ่งถึงสอง วันคือจะยังไม่ให้น้องเข้าเต้านะคะเพื่อให้น้องเนี่ยได้มีความคุ้นชินกับน้ำนมของของแม่ก่อนนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยน้องเดินทางมาร่วมๆยี่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ยคือน้องต้องไปพักผ่อนนะฮะไปพักผ่อนอยู่ในคอกที่ทางฟาร์มเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้เพื่อให้น้องเนี่ยได้ผ่อนคลายแล้วก็พักเหนื่อยก่อนที่จะทำการตรวจอื่นๆนะฮะ
พี่ถือให้
แล้วก็ในเรื่องของการรับเต้านมเนี่ยก็คือว่าเมื่อไหร่ที่น้องจะได้เข้าไปดูดนมแม่รับเนี่ยก็คือแม่แม่มันดีเนี่ยทางคุณพาเจ้าของฟาร์มบอกว่าอาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันหรืออาจจะนานกว่านั้นเพราะว่าต้องดูเรื่องของอ่าความเหมาะสมแล้วก็ความคุ้นชินของน้องซึ่ง เทคนิคที่ทำให้น้องเนี่ยเข้ากับโขลงได้อ่า
อ่าเขามีเทคนิคใช่เป็นเทคนิคด้วย
เทคนิคเนี่ยคือหลายคนสงสัยว่าเอ้าอย่างนี้แล้วแม่รับเนี่ยจะเข้ากับน้องได้ไหม